สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ในสวนก็ประกอบไปด้วยหมอนทอง สิบห้า ต้น ลองกอง สิบ ต้น เงาะโรงเรียน หนึ่ง ต้นนะครับ ชมพู่ หนึ่ง ต้น แล้วก็มีกล้วยหอม ห้า ต้นนะครับ ที่ดินก็ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสุขุมวิทเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากทะเลประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ มีรั้วกั้นไว้ให้แล้ว สอง ด้านนะครับ ตัวสวนก็ติดกับถนนลาดยางเลยนะครับ ในสวนก็จะมีผลไม้ที่ให้ผลแล้วทั้งหมดเลยนะครับ มีทุเรียน ลองกอง ชมพู่ กล้วยหอม เต็มพื้นที่เลยนะครับ หนึ่งไร่ หน้าที่ดินก็ติดกับถนนลาดยาง ห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้าน ถนนหน้าบ้านก็มีไฟส่องสว่างทางสาธารณะนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมนะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ก็ผลไม้ก็ยังมีให้เห็นอยู่ ทุเรียนก็ใกล้ออกดอกแล้วนะครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้ว อันนี้เจ้าของเพิ่งแต่งกิ่งนะครับ ยังไม่ได้ขนออกไปก็เดี๋ยวถ้าผู้ซื้อซื้อก็ยินดีขนกิ่ง ผลไม้ที่ตัดแต่งออกนะครับ ที่กองไว้ออกให้นะครับ ก็เคลิ่งสวนให้สวยงามเลยนะครับ ตัวสวนก็ประกอบไปด้วยบ้าน สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งหลังนะครับ หนึ่งห้องพระ หนึ่งห้องโถง บ้านสวยนะครับ พร้อมเข้าอยู่ สวนก็พร้อมให้ผลผลิตเลยนะครับ มีเงาะโรงเรียนต้นใหญ่พร้อมให้ผลผลิตอยู่ติดหน้าบ้านเลยนะครับ ให้ร่มเงาได้ด้วยแล้วก็พร้อมให้ผลผลิตได้เลยนะครับ ปีนี้ สวนก็ติดกับถนนนะครับ อยู่หน้าถนนเลย มีรั้วรอบขอบชิด มีรั้วมาตรฐานให้นะครับ ที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่สามตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะครับ เปิดประตูเข้ามาด้านซ้ายก็จะมีพืชผักสวนครัวนะครับ มีถั่วฝักยาว มีขิงข่าตะไคร้ ใบกระเพรา พริกขี้หนู ตัวบ้านก็สร้างมาได้ห้าปีนะครับ พร้อมเข้าอยู่นะครับ ภายในสวยสะอาดเลย รถก็จะจอดได้สามคันนะครับ จอดต่อกันได้สามคันเลย ตัวบ้านเนื้อที่ สองร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็นอะโวคาโดนะครับ กล้วยหอม ชมพู่ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นกล้วยครับ กล้วยแล้วก็ลองกอง ตัวบ้านก็ถ้าจะให้สวยก็เก็บสีภายนอกนิดนึงนะครับ แต่ภายในสวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลย หน้าต่างก็ติดเหล็กดัดไว้ให้อย่างสวยงามเลยนะครับ ด้านรอบบ้านก็จะปลูกพริกขี้หนูปลูก พืชผักสวนครัวไว้นะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย หน้าบ้านนี้ก็จะเป็น เงาะโรงเรียนนะครับ พร้อมให้ผลผลิตได้เลยนะครับ ติดกับหน้าบ้านเลย เอาไว้ให้ร่มเงา ได้ด้วยนะครับ เวลามีเงาะก็เก็บกินที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องครัวนะครับ หนึ่งห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่เลยนะครับ กว้าง สี่คูณหก นะครับ ข้างบนก็จะเป็นสองห้องนอนนะครับ สี่คูณหก เหมือนกัน มีสองห้องน้ำในตัวนะครับ ข้างบน แล้วก็มีหนึ่งห้องพระด้านบนนะครับ แต่ผมไม่ได้พาเข้าชมในตัวบ้านนะครับ ก็พอดีท่านเจ้าของท่านยังพักอาศัยอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มานะครับ มา พักวันหยุด แต่ว่าผมเข้าไปดูให้เรียบร้อยนะครับ ภายในสวยสะอาดปูกระเบื้องไว้ให้อย่างเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำก็มี ในห้องนอนเลยนะครับ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนอนในห้องข้างบนชั้นบนนะครับ แล้วก็มีหนึ่งห้องโถง แล้วก็มีหนึ่งห้องพระนะครับ ตัวบ้านก็สร้างมาได้เพียงห้าปีเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมแซมอะไร ก็จะให้สวยก็เก็บสีภายนอกนิดเดียวนะครับ สวนก็พร้อมให้ผลผลิตเลย มีกล้วย มีลองกอง มีทุเรียน มีอะโวคาโด มีกล้วยหอม หลากหลายนะครับ ในสวนนี้ บ่อน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บ่อน้ำที่ใช้น้ำรดสวนก็ จะอยู่ตรงนี้เลย ส่วนนี้ตั้งราคาขายไว้ที่ บ้านพร้อมสวนนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ สามล้านสามแสนบาทนะครับ ยินดีพาชมพื้นที่นะครับ ชื่นชอบก็ยินดีพาต่อรองราคา ได้เลยนะครับ ซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศก็มีคนรับดูแลให้ด้วยนะครับ ติดถนนลาดยางอยู่ในชุมชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ มีหลายหลังเลยนะครับ ใกล้กับสวนของเราเลย ไม่ไกลทะเลด้วยนะครับ ไปทะเลก็ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เข้าจากสุขุมถนนสุขุมวิทสี่เลนมาเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาถึงสวน ติดถนนลาดยางกว้าง ห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับ ไม่ติดภาระอะไรนะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ สนใจขายบ้านขายที่ดินติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้นะครับ ขอบคุณครับ